ไม่หายนะเพื่อนมันไม่หายนะฮะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อน เรามองทุกอย่างนะนะตามความเป็นจริง มองด้วยสติมองด้วยปัญญา นะครับ อะไรที่เราควบคุมไม่ได้อะไรอะไรที่เรา control ไม่ได้เนี่ย นะก็ต้องปล่อยวางแล้วก็ กลับมาปรับที่จิตที่ใจของเรานะฮะ นะสวัสดีครับนะยินดีต้อนรับนะครับนะเขาบอกว่าเนี่ยเพื่อน บางคนนะอยู่ในที่มืดนะเพื่อนนะก็ด่าความมืดเนี่ย นะแทนที่จะจุดตะเกียงใช่ไหมจุดตะเกียง นะมองหาแสงสว่าง หาทางออก นะก็เหมือนกับชีวิตเรานะเพื่อนฮะ นะบางครั้งเราเจอปัญหาเจอวิกฤตเจออะไรก็แล้วแต่ นะ เราก็จมอยู่กับความทุกข์จมอยู่กับความเศร้าหมองตรงนั้นนะ นะเราก็บ่นเราก็ด่า นะเราโทษโชคชะตาเราโทษนั่นโทษนู่นโทษนี่ว่าทำไมเราถึงทุกข์ทำไมเราถึงลำบากขนาดนี้ นะ ถูกไหมฮะแทนที่เราจะหาทางที่จะไป ถูกไหม move on ไป นะมันไม่มีอะไรที่เป็นไปดั่งใจเราหรอกครับเพื่อนๆครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะที่มันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราอ่ะก็ให้ปรับที่ใจเรา นะครับเพื่อน มันเป็นเรื่องที่ตลกมากเลยนะเพื่อนนะเป็นเรื่องที่ตลกมากเลยว่า นะ เวลาใครที่ทำอะไรไม่ถูกใจเราอ่ะ นั่นเพื่อนนะมันไม่เป็นดั่งใจเราเราก็โวยวายแล้วก็ว่า นะบางครั้งเนี่ย ความคิดของเขาไม่ตรงกับเราอ่ะเพื่อนนะเราคิดแบบนี้เออเราบอกว่าเฮ้ย ทำไมคุณถึงไม่คิดแบบนี้นะ คือเพื่อนๆเชื่อไหมว่าแต่ละคนเนี่ยมีสติมีปัญญานะเพื่อนนะมีศีลมีธรรมมีศรัทธามีจาคะ นะ ที่แตกต่างกัน มันมันไม่เท่ากันนะเพื่อนแต่ละคนความคิดความอ่านไม่เท่ากันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราเอาตัวเราไปตัดสินคนอื่นว่าเออเป็นอย่างนั้นจะต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ นะ แล้วเราพอเขาไม่ทำตามก็โมโหก็โกรธอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ ที่ ไม่เกิดประโยชน์กับชีวิตเราอ่ะพูดง่ายๆนะเพื่อนนะถูกไหม เขาบอกว่านะ เวลาเราฟังอะไรแล้วแต่เราต้องฟังอย่างมีสตินะเพื่อนนะเราต้องฟังอย่างมีสติครับ นะเราจะได้ไม่รับเรื่องสิ่งเอ่อสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีคำพูดที่ไม่ดีไม่ดีนะเรื่องราวไม่ดีไม่ดีมาทำร้ายใจเราไงเวลาเราฟังอะไรก็แล้วแต่ ในขณะเดียวกันเพื่อนนะ เราก็ต้องพูดอย่างมีสติด้วยนะฮะเพราะอะไรเพื่อนรู้ไหม มันจะทำให้เราแบบว่า ไม่ไปทำร้ายใจใครด้วยคำพูดไง ถูกไหมเพื่อนๆรู้ไหมว่ามิตรภาพเนี่ย นะ กว่ามันจะสร้างขึ้นมาได้นะมันมันมันต้องใช้เวลาและความเชื่อใจกันไง ใช่ไหมครับ นะเพราะฉะนั้นนะเพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังคำพูดให้มากๆฮะ อะไรที่ไม่จำเป็นต้องพูดอ่าไม่จำเป็นที่จะพูดก็ไม่ต้องไปพูดมันฮะ นะอะไรที่มันไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องไปพูดมันครับ นะเราจะได้ ไม่ใช้คำพูดไปทำร้ายใจใครนะโดยที่ไม่เกิดประโยชน์กับตัวเราเลยแล้วก็นะ เหตุและปัจจัย ของความสุขที่เพื่อนต้องสร้างต้องทำไง ถ้าเรามองว่า ปลายทางของเราคือความสุข ปลายทางของเราคือชีวิตที่ต้องการ ถูกไหมมันคืออนาคตใช่ไหมเพื่อน นั่นแหละคือสิ่งที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราอะ พอเรารู้แล้วว่าสิ่งนั้นมันคือเป้าหมายของเรา มันคือสิ่งที่เราต้องการ มันคือสิ่งที่เราปรารถนาเนี่ย แล้วเรามองย้อนกลับมาที่ปัจจุบันฮะ เราจะทำยังไงให้สร้างเหตุให้ให้มันเป็นตรงกับผลที่เราต้อง ได้รับอะนะ เหตุกับผลต้องตรงกัน ผลลัพธ์มันถึงจะเกิดไง สวัสดีครับ คุณโฮท่านะยินดีต้อนรับนะครับ นะ ยิ้มเมื่อยิ้มหัวเราะนะผ่อนคลายฮะนะทำใจให้สบายสบายเครียดไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเมื่อ ผมอยากจะบอกเพื่อนๆนะชีวิตที่ดีคือชีวิตที่ไม่ขาดทุน นะเพื่อนๆต้องมีกำไรนะเพื่อนเกิดมาเพื่อนต้องมีกำไรนะ อย่าให้ชีวิตตัวเองขาดทุนเพื่อนคำว่าขาดทุนหมายความว่าอะไรอะนะความทุกข์แปลงไม่ได้ในวันเดียวนะ มันก็ค่อยๆลดเพราะว่าบางอย่างมันเป็นนิสัยเราที่ทำมายาวนานไงนะฮะขอบคุณมากนะครับพี่เอ่อเอ่ออ่านไม่ออกนะชื่ออะไรฮะ <laughs> ขอบคุณมากนะฮะใช้ชีวิตให้มีความสุขครับเพื่อนครับนะ เราเพื่อนนะเราเกิดมาเนี่ยเพื่อนเราไม่ได้เป็นคนเดียวในโลกนะเรามีเพื่อนร่วมโลกมากมายมหาศาลมากๆนะมีทั้งคนดีคนไม่ดีเพื่อน นะเราไม่สามารถเลือกเลือกใครได้เข้ามาในชีวิตเราได้หรอกเพื่อน นะเฮ้ยคนดีๆเข้ามานะคนไม่ดีอย่าเข้ามานะไม่ได้เพื่อน เราไม่รู้ไง แต่วันนึงอ่ะเราเราเรารู้จักเขาแล้ววันนั้นอ่ะ ถูกไหม เราถึงจะรู้ว่าเราควรจะคัดคนนี้ออกจากชีวิตเราหรือว่าปล่อยเขาเข้ามาสู่ชีวิตเรา นะเพราะฉะนั้นเราต้องมีสติมีปัญญาเพื่อน คนเราเนี่ยเพื่อนบางครั้งเนี่ย คำพูดเพื่อนมันดูสวยสวยหรูนะเพื่อนๆอย่าไปฟังคำพูดคนให้มากนักนะ มันมาในรูปแบบพูดจาเพราะพริ้งโอ้ดูบุคลิกท่าทางแต่งเนื้อแต่งตัวดูหน้าภูมิฐานน่าเชื่อถือนะครับเพื่อนๆนะ accessory ผมอยากจะบอกเพื่อนนะก็คือใช้เวลานะ มาดูแลชีวิตตัวเอง นะครับ รับผิดชอบตัวเองให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อนๆเพื่อนๆอย่าไปโทษใครนะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราอะเพื่อนๆนะมันมันเกิดจากการเลือกของเราเพื่อน มันเกิดจากความประมาทพลาดพลั้งของเรานะ นะเราคบคนไม่ถูกต้องกันเพื่อนถูกไหม เราไม่ตระหนักเราคิดว่าเนี้ยเราจริงใจให้ใครแล้วใครจะจริงใจ ให้กับเราไงเราให้ใจใครแล้วเขาจะให้ใจกับเราไง มันไม่เสมอไปนะครับสวัสดีครับพี่พิชัยครับนะยินดีต้อนรับนะ ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับเพื่อนเราไม่สามารถที่จะเลือก เฉพาะคนดีๆเข้ามาในชีวิตเราได้ นะ แต่พอเรารู้แล้วอ่ะเราสามารถเพิ่ม ช่องว่างนะจะห่างหรือว่าจะแคบนี่เราเพิ่มได้ลดได้ตลอดเวลา นะใครที่นิสัยดีๆเป็นคนดีๆแล้วก็พาตัวเราเข้าไปอยู่ใกล้ๆนะเพื่อน คนดีคนเก่งคนมีความสุข